การเต้นนะ
ค่ะ
การเต้นแอโรบิกนะคะ ก็ใช้ได้หมดแล้วค่ะณจุดนี้นะคะก็
ค่ะ ค่ะมาในแนวหวานๆนะคะ คุณน้ำตาล
ณจุดนี้ใช้ได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นการเต้นแอโรบิกนะคะ
ไม่มาไม่
หรือ
ค่ะ
บาสโลปนะคะ ก็สามารถที่จะเต้นได้หมดนะคะ
ไม่มาไม่ได้
ก็คือเป็นลานกิจกรรมไปแล้วนะคะตรงนี้เป็นลานกิจกรรมไปแล้วนะคะ
เดี๋ยวหนูนวลจันทร์แซงหน้าเจ๊ค่ะ ขอบคุณนะคะคุณนวลจันทร์นะคะ
เนาะเพราะว่าอ่าถ้าเกิดว่า อ่า ท่านใดนะคะเอฟ
กินข้าวยังคะพี่
ซีท่านใดนะคะอยากให้รำเนาะ ก็ติดต่อมาได้เลยนะคะติดต่อมาได้เลยเนอะนะคะแอดจะรำให้ดูเด้อนะคะ
คุณนวลจันทร์ คงยังไม่ได้กินข้าวนะคะคุณนวลจันทร์เพราะว่าตอนนี้ก็ค่ะ ค่ะ คุณน้ำอ้อย
<laughs>
นางรำมาจากไหนคะแม่บุญถินวันนี้นะคะ
เคยเห็นหมูกลิ้งไหมคะ <chuckles>
มาหลายที่นะคะที่นี้นะคะ
นี่นะคะขอบพระคุณมากค่ะขอบพระคุณนะคะ
สีเสื้อสีขาวๆนี่ค่ะแม่ครูสมจิตที่บ้านกกตูมของเรานะคะ
อ่ะตอนนี้ก็ นี่นะคะก็
ทีมงานที่บ้านกกตูมของแม่ครูสมจิตนะคะ
สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ นะคะ แล้วไปชมคลิปให้ด้วยนะคะ
ค่ะ
ขอบพระคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ นะคะ
ก็มาดูนะคะ ตอนนี้นะคะก็กำลังเตรียม
นี่นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ก็เป็นลานกิจกรรมไปแล้วนะคะ เป็นลานกิจกรรมไปแล้วนะคะ เนาะ กิจกรรมบันเทิงนะคะ กิจกรรมบันเทิงนะคะ ก็คือกิจกรรม
เห็นไหมคะหลายๆคนนะคะ
นางรำนะคะ จะมีนางรำเนาะ โอ้ย ของค่อยบอก <chuckles> นะคะ ใครส่งมา เอา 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 ใครส่งมาเนาะ นี่นะ เดี๋ยวนะคะ
คุณน้ำตาลนะคะ ยัง ยังค่ะ ค่ะ ยังไม่ได้กินข้าวก็เดี๋ยวก็กินนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็ดูนางรำไปก่อนนะคะ ค่ะ จะได้เห็นทุกคนเลยนะคะ ค่ะ คุณนวลจันทร์ เดี๋ยว
นะคะ ขอบพระคุณมากนะคะขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามานะคะ
<laughs> เดี๋ยวค่อยกินค่ะ ค่ะ เดี๋ยวค่อยกินค่ะ ดูลำก่อนค่ะ ดูลำก่อนนะคะ จะได้กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะ ดูไปด้วยค่ะ นี่นะคะ
ใครจะรำอีกคะ ก็ทีมทีมงานของแม่ครูนะคะแม่ครูสมจิตนะคะเป็นคุณครูของป้าแตนเนาะตอนนี้นะคะก็ชาวบ้านกกตูมนะคะ จากบ้านกกตูมนะคะแม่ครูนะคะกำลังมาอยู่
ค่ะ ตอนนี้ก็
นะคะ ขอบพระคุณนะคะ สวัสดีนะคะ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ เข้ามาแล้วนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ค่ะคุณน้ำอ้อยเพคะค่ะ
อ้าว ตอนนี้ก็แม่ครูมาแล้วนะคะ แม่ครูมาแล้วนะคะ ก็จะทำการรำนะคะ
สายบน เดี๋ยวเก็บไว้ให้ เดี๋ยวยึดไปเลย มันเป็นนางรำ
นะคะ เดี๋ยวแม่ครูก็จะมานะคะ ตอนนี้แม่ครูก็ทำการไหว้นะคะ ก็เดินไปเดินมาก่อนนะคะ
ทำ
อ่าเดี๋ยวก็จะทำการ
สวยๆเด้อเข้ากล้องทุกคนเลยเด้อ
นี่นะคะ ก็ รอนะคะ อ้าว ต่อไปแม่ครูก็จะมาแล้วนะคะ เตรียมเพลงไหนเพลง อ๋อ เพลงอยู่ด้านโน้นนะคะ เนาะ นี่ตอนนี้ก็เป็นการจัดระเบียบนะคะ จัดระเบียบแถวนะคะ แม่ครูก็อยู่ด้านหน้าเลยนะคะ เป็นการแต่งตัวที่ลักษณะก็คือเหมือนกันหมดเลยนะคะ เนาะ ก็เป็นการแต่งตัวที่ได้งดงามนะคะ แต่งตัวที่งดงามเนาะ
หันหน้ามา เนี่ยผมงงเลย
ตอนนี้
ประมาณนั้นนะ หันหน้ามา
มันเหมือนเข้า
แล้วถ้าถ้าอย่างนั้นก็
เข้า เข้า
ต้องพลิกตัวนั้นเพราะว่า
เป็น
เป็นเอกลักษณ์
อ๋อเราเราจะไม่ติดลิขสิทธิ์เหรอ ก็เป็นการ <coughs> ก็เป็นการเต้นเข้าจังหวะนะคะเป็นการเต้นเข้าจังหวะนะคะ อันนี้เนื้อเพลงนี้ก็จะเป็นของเชฟยันนะคะ
งึดหลายแท้โน เฮ็ดคือมาวอแท้เด น้ำลายร้อยเล่ถ่ายเทคำเว้ามายา ปากบอกเคยหู บอกอยากทุบพ่อปู่นาคา คือจังเก่งโพดแท้ว่า เที่ยวพูดจากวนตีนโวกวน งึดโพดงึดโพดสุมหัวคือบักโมนาแลง เที่ยวเฮ็ดเสแสงกันแกล้งสิ่งไร้ตัวตน พออยู่มอเมาะแมะแมะ เที่ยวค่อนแคะหลอกลวงผู้คน ยกตัวผมท่านอวดตน ไม่สับประดนก็เป็นสันดาน บ้านใครบ้านมัน บอกควรกะสันล้ำเส้น
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาทั้งเจ็ดท่านนะคะตอนนี้นะคะก็ขอ
บอกควรเน้น
ร้อยสามสิบแปดไลค์นะคะขอบพระคุณค่ะ
ล้ำเส้นใจชาวอีสาน พ่อปู่นาคาเขาศรัทธามานานแสนนาน คนนอกไม่ควรรุกรานเที่ยวประจานแม้เพียงวาจา
ค่ะพี่น้ำตาลค่ะ
งึดหลายแท่โน
มีจุ
เฮ็ดคือหมาวอแท้เด
ร่างกายได้โยกบ้างบ่ค่ะ
ใช้ลิ้นลมเล่ถ่ายเทคำเว้าคำจา ปากบอกเคยหู บอกอยากทุบพ่อปู่นาคา คือจังเก่งโพดแท้ว่าตีนลูกนาคาจึงพร้อมหน้ารอประเคน
ตัวไทยบ้านนอกก็น้ำเคยลำ
รถโหย
นี่คุยนะ
เออ ก็รถแบยางเนอรีสอร์ท
นี่
เกียร์ส้ม
บ้านใครบ้านมัน บอกควรกะสันล้ำเส้น บอกควรเน้น ล้ำเส้นใจชาวอีสาน พ่อปู่นาคาเขาศรัทธามานานแสนนาน คนนอกไม่ควรรุกรานเที่ยวประจานแม้เพียงวาจา
ค่ะ เพลงเชฟยันนะคะ
งึดหลายแท่นอ เหตุคือมาวอแท้เด ใช้ลิ้นลมเล่ถ่ายเทคำเว้าคำจา ปากบอกเคยหู บอกอยากทุบพ่อปู่นาคา คือจังเก่งโพดแทว่าตีนลูกนาคาจึงพร้อมหน้ารอประเท
ต้องอย่างนี้
อ้าวเป็นหยังอ่ะ
มีอีกไหมคะ
อ่ะจบแล้วเหรอ
จบ
ค
คะ
แล้วโอ้โห
่ะสำหรับ
โอ้
เร็วมาก
คลิปนี้
ไม่เอาอี
เลยค่ะ
ก็พอแค่นี้ก่อนนะค
กรอบแล้วคะได้แปดนาที
เพิ่งได้สองเอง
ะสวัสดีค่ะ
เพิ่งได้สองนาทีเอง